บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ้าสาวตอนเด็กของเป้ยเป้ย เนื่องจากห้องไม่ใหญ่จางเล่อเสวียนจึงเห็นเป้ยเป้ยนอนอยู่บนเตียง และมีหัวอีเห้าและหวังตงเอ๋ออยู่ข้างๆเป้ยเป้ย เธอรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของหัวอีเห้าแต่ทันทีที่เธอเห็นเป้ยเป้ยนอนอยู่บนเตียง สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันทีเขาก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าว อย่างกระตือรือร้นและพูดว่าเป้ยเป้ยคุณเป็นอะไรไป เมื่อเห็นความวิตกกังวลในสายตาของพี่สาวทีมสำนำถังต่างก็ตกตะลึงในสายตาของกันและกัน หัวอีห้าวและสวีซานสื่อความกังวลของพี่สาวคนโตที่มีต่อพี่ชายคนโตดูเหมือนจะผิดปกติเล็กน้อย เป้ยเป้ยยิ้มอย่างขมขื่นแล้วพูดว่าพี่สาวไม่ต้องกังวลฉันสบายดี จางเล่อเสวียนดูเหมือนจะตระหนักว่าเธอสูญเสียความสงบและเธอก็สงบลงเล็กน้อย เธอยกมือขึ้นเพื่อบีบเส้นเลือดที่ข้อมือของเป้ยเป้ยและรู้สึกถึงสภาพอาการบาดเจ็บของเขา หวังชิวเอ๋อที่เข้ามาพร้อมกับจางเล่อเสวียนเดินไปหาหัวอีห้าวหลังจากมองลงไปที่เขาแล้ว เขาก็มองไปทางอื่นอย่างเป็นธรรมชาติราวกับว่าเขากำลังมองคนแปลกหน้า หวังตงเอ๋อมองด้วยสายตาที่เย็นชาและถอนหายใจอย่างลับๆในใจ ยิ่งหวังชิวเอ๋อทำตัวเหมือนคนแปลกหน้าของหัวอีเห้ายิ่งแสดงให้เห็นว่าสถานะของอีเห้าในใจเธอนั้นไม่ธรรมดา ชิวเอ๋อชิวเอ๋อทำไมคุณถึงทำเช่นนี้ ในตอนแรกเมื่อหัวอีเห้าหายตัวไปนานหวังตงเอ๋อก็คิดถึงเรื่องนี้จริงๆแม้ว่าเธอ และหวังชิวเอ๋อจะมาแบ่งปันความรักของหัวอีเห้าเธอก็เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น เนื่องจากครั้งหนึ่งเธอเคยมีความคิดเช่นนี้ความเกลียดชังของเธอต่อหวังชิวเอ๋อจึงอ่อนแอลงมากในขณะนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากรู้สึกถึงความรักสุดหัวใจของหัวอีห้าวที่มีต่อเธอ เธอเพียงรู้สึกเห็นใจหวังชิวเอ๋อเท่านั้นและไม่รู้สึกอิจฉาอีกต่อไป ในเวลานี้เธอยังยืนอยู่อีกด้านหนึ่งของหัวอีห้าวอย่างไม่เห็นแก่ตัว ชิวเอ๋อคุณโอเคไหมหวังชิวเอ๋อเพิกเฉยต่อเขาแต่หัวอีห้าวต้องทักทายเธอ เธอช่วยชีวิตเขาไว้มากกว่าหนึ่งครั้ง ยิ่งไปกว่านั้นเขาสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของหัวอีห้าวที่มีต่อเขาแล้ว และเขาก็รู้สึกเป็นหนี้เธอมาโดยตลอด ดีมากหวังชิวเอ๋อตอบอย่างเย็นชาแต่เธอดูเป็นแบบนั้นเธอจะมีเจตนาดีได้ยังไง โอ้ หัวอีห้าวไม่รู้ว่าจะพูดอะไรและทำได้เพียงตอบง่ายๆในอีกด้านหนึ่งจางเล่อเสวียนตรวจสอบร่างกายของเป้ยเป้ยเสร็จแล้วด้วยสีหน้าเคร่งขรึม อวัยวะภายในทั้งห้าเกือบจะถูกแทนที่และได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากพลังวิญญาณ ความหนาวเย็นความชั่วร้ายและความมืดคุณเคยพบกับปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายหรือไม่ หลังจากได้ยินคำพูดของเธอทุกคนอดไม่ได้ที่จะแอบชื่นชมเธอ การวิเคราะห์ของจางเล่อเสวียนนั้นน่าตกใจมากจนเธอคู่ควรที่จะเป็นพี่สาวคนโตของศาลชั้นใน เป้ยเป้ยพยักหน้าและพูดอย่างเคร่งขรึมฉันก็ตามหาคุณเช่นกัน เรื่องนี้จะต้องรายงานให้วิทยาลัยโดยเร็วที่สุดเพื่อที่วิทยาลัยจะได้เตรียมพร้อม ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ปรากฏตัวแล้ว ในขณะนี้เขาจะหลังจากอธิบายสถานการณ์เมื่อวานอย่างละเอียดแล้ว เขาก็ชี้ให้เห็นถึงการมีอยู่ของเสือแมงป่องจางเผิงอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจในนิกายถังก็คือ เป้ยเป้ยไม่ได้บอกเรื่องถังหยาแต่เพียงแต่บอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บเมื่อเขา ได้พบกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและต้องการสอบสวน แต่ถูกอีกฝ่ายโจมตี เรื่องนี้สำคัญมาก ฉันจะรายงานเรื่องนี้ให้วิทยาลัยทราบทันที คุณได้รับบาดเจ็บสาหัสฉันจะส่งคุณกลับไปที่วิทยาลัยหรือไม่จางเล่อเสวียนกล่าวด้วยความกังวล เป้ยเป้ยยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัวแล้วพูดว่าคุณเป็นหัวหน้าทีมวิทยาลัยคุณจะเดินออกไปได้ยังไง นอกจากนี้ตอนนี้ฉันไม่สามารถทนกับปัญหาได้ ดังนั้นฉันอาจจะอยู่ที่นี่เพื่อพักฟื้นเช่นกัน อย่ากังวลฉันไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้และได้มอบคำสั่งของทีมให้กับอีเห้าแล้ว จางเล่อเสวียนมองไปที่เป้ยเป้ยจากนั้นไปที่หัวอีเห้าที่กำลังนั่งอยู่ในรถเข็น และอดไม่ได้ที่จะพูดอย่างช่วยไม่ได้คุณสองคนเป็นพี่น้องกัน ฉันจะบอกคุณว่าคุณเก่งอะไรเป้ยเป้ยคุณไม่ใช่คนประมาทปกติแล้วทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ล่ะ เป้ยเป้ยขยิบตาให้เธอและจางเล่อเสวียนก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เธอจะรู้ว่าเธอดูเหมือนจะพูดมากเกินไปเล็กน้อย เขายืนขึ้นและพูดว่าคุณพักผ่อนให้สบายก่อนแล้วฉันจะส่งข่าวนี้กลับไปทันทีชิวเอ๋อไปกันเถอะ หวังชิวเอ๋อไม่ได้พูดอะไรสักคำไม่ได้ทักทายด้วยซ้ำและหันหลังกลับและจากไปพร้อมกับจางเล่อเสวียน ทันทีที่จางเล่อเสวียนและหวังชิวเอ๋อจากไปห้องก็เงียบลงทันที แต่สายตาของทุกคนต่างมุ่งความสนใจไปที่เป้ยเป้ย เป้ยเป้ยรู้สึกเขินอายเล็กน้อยเมื่อทั้งสามคนมองดูเธอ เธอไอแล้วพูดว่าทำไมคุณถึงมองฉันแบบนั้น สวีซานสือมองขึ้นไปบนเพดานแล้วถอนหายใจแล้วพูดว่า เดิมทีฉันคิดว่าผู้หญิงที่มีเสน่ห์และอยู่ยงคงกระพันเท่านั้นที่จะชอบฉัน แต่ฉันไม่ได้คาดหวังคุณที่มีจมูกเล็กและจมูกเล็กผู้ชายที่มีดวงตาถูกซ่อนไว้มาก ถ้าไม่ใช่เพราะอาการบาดเจ็บของคุณฉันคงไม่สังเกตด้วยซ้ำว่าคุณมีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับพี่สาว ร่องรอยของความเขินอายปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเป้ยเป้ยอย่าพูดเรื่องไร้สาระที่นี่และทำลายชื่อเสียงของพี่สาว สวีซานสื่อเยาะเย้ยคนอื่นไม่รู้จักคุณฉันก็รู้เหมือนกันเหรอ เมื่อพี่สาวเข้ามาและพบว่าคุณได้รับบาดเจ็บ เธอมองคุณด้วยสายตาที่ผิดอย่างเห็นได้ชัดพี่สาวคนโตมองใครแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และสายตาของคุณในขณะนั้นก็ดูสมเหตุสมผลมาก นี่เป็นการพิสูจน์ว่าเมื่อคุณเห็นพี่สาวคนโตคุณคาดหวังให้เธอมีปฏิกิริยาเช่นนี้ แค่นี้ยังไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์การล่วงประเวณีเอาล่ะคุณปิดบังพี่น้องของคุณไว้มากมายจนฉันไม่รู้ และคุณยังรักพี่สาวคนโตด้วยซ้ำ รีบพูดความจริงมา ไม่อย่างนั้นแม้ว่าคุณจะได้รับบาดเจ็บฉันก็จะไม่ไว้ชีวิตคุณ ดูท่าทางเศร้าและโกรธของสวีซานสือแล้วมองดูท่าทางแปลกๆในสายตาของหัวอีห้าวและหวังตงเอ๋อในอีกด้านหนึ่ง เป้ยเป้ยถอนหายใจยาวชื่อเสียงของพี่ชายจะคงอยู่ตลอดไป พี่สาวเอาใจใส่และก่อให้เกิดความวุ่นวายจริงๆสวีซานสือมาที่เตียงด้วยท่าทางซุบซิบบนใบหน้าของเขาพูดเร็วๆบอกฉันเร็วๆเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับพี่สาว คุณหมกมุ่นอยู่กับเสี่ยวหยาตลอดทั้งวันทำไมพี่สาวถึงปรากฏตัวที่นี่อีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถซ่อนมันได้อีกต่อไปใบหน้าของเป้ยเป้ยก็ซีดเผือดและพูดว่าเมื่อเจ้าค้นพบมันแล้ว ฉันจะบอกให้แต่เจ้าต้องเก็บมันไว้เป็นความลับสำหรับฉัน มันเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของพี่สาวคนโตถ้าใครบอกนับจากนี้เขาจะไม่ใช่น้องชายของฉัน ตกลงหวังตงเอ๋อเป็นคนแรกที่เห็นด้วยอย่างมีความสุข มุมปากเป้ยเป้ยกระตุกแล้วพูดว่าน้องสาวก็ทำได้เหมือนกัน หวังตงเอ๋อหัวเราะเบาๆและกล่าวว่าพี่ชายอาวุโสเราแบ่งปันพรและความยากลำบาก แล้วเราจะบอกทุกคนได้อย่างไรมิฉะนั้น คุณคิดว่าพี่ชายคนที่สามสามารถซ่อนปัญหาของเขาต่อหน้าพี่สาวคนที่สี่ได้หรือไม่ ฉันฉันเป็นเพื่อนที่ประมาทเป้ยเป้ยร้องออกมาอย่างเศร้าๆในไม่ช้าเหอไฉโถเจียงหนานหนานและเซียวเซียวก็ถูกเรียกเช่นกัน สำหรับนาน่าจี้จือเฉินและจิงจือหยานความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาไม่ใกล้ชิดเท่ากับพี่ชายรุ่นพี่ของพวกเขา เมื่อฉันได้ยินว่ามีความลับระหว่างเป้ยเป้ยและพี่สาวคนโตจางเล่อเสวียน ดวงตาโตที่สวยงามของเจียงหนานหนานและเซียวเซียวล้วนเป็นประกาย ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังลุกไหม้ด้วยเปลวไฟแห่งการนินทา แม้แต่เหอไฉโถที่ดูไร้เดียงสาก็ยังเต็มไปด้วยความตกใจ อย่าบอกใครนะเป้ยเป้ยคร่ำครวญ ไม่อย่างนั้นก็ลืมมันไปเถอะแค่แกล้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลยโอเค เอาล่ะฉันจะพูดแล้วภายใต้การจ้องมองของทุกคนซึ่งดูเหมือนจะใกล้จะพ่นไฟ เป้ยเป้ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเล่าเรื่องระหว่างตัวเธอกับจางเล็กซวนในที่สุด อันที่จริงพี่สาวเป็นเจ้าสาวตอนเด็กของฉันเพียงประโยคเดียวทำให้ดวงตาอีกหกคู่ในห้องเบิกกว้างขึ้นในทันที แอปเปิลที่ถืออยู่ในมือของสวีซานสือตกลงไปโดยตรงและกระแทกเหอไฉโถที่นั่งข้างๆเขาบนใบหน้า เหอไฉโถบีบมือด้วยความตกใจโดยทิ้งรอยนิ้วมือไว้บนเตียง ร่างกายของหัวอีเห้าแกว่งไปมาและเขาเกือบจะหลุดออกจากรถเข็นต้นไม้สีทอง หวังตงเอ๋อปิดปากด้วยมือของเธอเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองกรีดร้อง เจียงหนานหนานอุทานในขณะที่เซียวเซียวคว้าแขนของเหอไฉโถด้วยสีหน้าตกตะลึง เจ้าสาวเด็ก ตอนนี้ปากของสวีซานสือเปิดกว้างพอที่จะยัดไข่ห่านได้ ใครจะกล้าคิดว่าจางเล่อเสวียนหัวหน้าลูกศิษย์ของลานด้านในของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ซึ่งนักเรียนทุกคนเรียกว่าพี่สาวด้วยความเคารพซึ่งเข้ามาในศาลาโพไซดอนเมื่ออายุ สามสิบห้า ปี และกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกของการประชุมศาลาโพไซดอน จริงๆแล้วอาจเป็นเจ้าสาวเด็กของเป้ยเป้ยก็ได้ สิ่งนี้ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นเรื่องเหลือเชื่ออีกต่อไปมันเป็นเพียงจินตนาการ เป่ยเป่ยพูดด้วยใบหน้าขมขื่นคุณได้ยินถูกแล้วและฉันก็พูดถูกพี่สาวคนโตคือเจ้าสาวลูกของฉันจริงๆเรื่องนี้ยาวตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว สวีซานสือดึงเก้าอี้ขึ้นมาแล้วนั่งลงข้างเตียงไม่เป็นไรเราไม่รีบหรอก แค่พูดช้าๆฮัวอีเฮาจ้องไปที่เป้ยเป้ยด้วยความเงียบงัน เขาตกใจเหมือนกับที่เจ้าหญิงจิวจิ๋วเมื่อวานนี้เมื่อเธอรู้ว่าปืนใหญ่สามารถถูกยิงโดยทหารธรรมดาได้ เป้ยเป้ยจ้องมองสวีซานสือด้วยความโกรธและพูดว่าปีที่ฉันเกิด แม่ของฉันเสียชีวิตด้วยโรคดิสโทเซีย พ่อของฉันเสียใจมากที่เขารับหน้าที่ของทีมกำกับดูแลสื่อไหลเคอร์ ซึ่งอยู่ข้างหลังส่วนสู้ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยภารกิจจากไปและเขาไม่เคยกลับมา ครอบครัวของเราเป็นรุ่นเดียวและบรรพบุรุษกำหนดว่าทุกคนควรปฏิบัติตามสัญชาตญาณความเป็นแม่ การตายของพ่อแม่ของเขาสร้างความเสียหายอย่างมาก ในช่วงเวลานั้นเขาปฏิบัติต่อฉันเหมือนเป็นที่รักของเขาเสมอ จริงๆแล้วพี่สาวคนโตถูกอาจารย์ของวิทยาลัยในเขตชานเมืองหยิบขึ้นมาและถูกส่วนสู้บังเอิญพบ ในเวลานั้นสีหน้าของพี่สาวคนโตดูจืดชืดและดูเหมือนว่าทั้งคนของเธอจะสูญเสียจิตวิญญาณไป ครอบครัวของเธอเดิมทีขุนนางแห่งอาณาจักรวินถูกข่มเหงโดยขุนนางผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่ง และครอบครัวของเขาทั้งหมดถูกกวาดล้างมีเพียงเธอเท่านั้นที่นอนเล่นซ่อนหากับแม่ของเธอใต้เตียง ดังนั้นเธอจึงรอดชีวิตมาได้ข้างเตียง ก่อนที่เธอจะตายเธอก็ใช้ตัวเขากั้นเตียงด้วยตัวของเขาและปิดปากของเธอด้วยแบ็คแฮนด์ของเขา หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของพี่สาวคนโตซวนซูได้ตรวจร่างกายของเธอ เขาพบว่าพี่สาวคนโตมีความสามารถอย่างมากในศิลปะการต่อสู้ เธอไม่เพียงแต่มีพลังวิญญาณโดยกำเนิดที่หายากแต่เธอยังมีแหวนวิญญาณอายุหนึ่งร้อยปีอีกด้วย และได้ปลูกฝังมันแล้วเนื่องจากเธอถึงระดับยี่สิบแล้ว ฉันเดาว่าพี่สาวเองก็ควรเป็นเป้าหมายของการฝึกฝนของครอบครัวในอนาคต แม้ว่าตอนนั้นพี่สาวคนโตจะอายุเพียงสิบเอ็ดหรือสิบสองปีเท่านั้น แต่เธอก็รู้เรื่องโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ด้วยเช่นกันเธอจึงคุกเข่าลงและขอร้องให้ซวนซูล้างแค้นให้กับเธอ ในเวลานั้นซวนซูรู้สึกตกใจกับการตายของพ่อแม่ ดังนั้นเขาจึงตกลงที่จะแก้แค้นเพื่อเธอเธอปรารถนา และบอกเธอว่าโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปลูกฝังให้เธอเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่งคือเธอต้องปกป้องโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ไปตลอดชีวิตและเป็นเจ้าสาวลูกของฉัน เมื่อพูดเช่นนี้เป้ยเป้ยก็หยุดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าคุณควรเดาได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปส่วนซูล้างแค้นให้เธอ พี่สาวคนโตยังอยู่ในสถาบันการศึกษาเพื่อเรียนอย่างหนักและประสบความสำเร็จอย่างที่เธอเป็นในทุกวันนี้ ต่อมาฉันโตขึ้นจิตใจของซวนซูก็สงบลงเช่นกันฉันเสียใจกับคำสาบานที่พี่สาวทำไว้ และพูดซ้ำหลายครั้งว่าฉันไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสาบานนั้น เพราะเธอและฉันมีอายุห่างกันสิบปีมันไม่สมจริงเลยที่จะรอฉันเมื่อฉันอายุมากกว่าสิบขวบ แต่พี่สาวคนโตยืนกรานที่จะปฏิบัติตามคำสาบานของเธอ เธอยังบอกซวนซูว่าไม่ว่าฉันจะเลือกอะไรในอนาคตเธอจะเป็นแค่ลูกสะใภ้บุญธรรมของฉันเท่านั้น ถ้าฉันไม่ชอบเธอเธอก็จะอยู่ต่อไป เป็นโสดไปตลอดชีวิตและอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างตอบแทนความเมตตาของซวนซู เจียงหนานหนานพูดด้วยสีหน้าไม่ใจดีคุณมีสะใภ้แล้วแต่คุณยังยั่วยวนเสี่ยวหยา เป้ยเป้ยยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าฉันไม่รู้ ซวนซูบอกฉันเกี่ยวกับคำสาบานของพี่สาวคนโต จนกระทั่งเสี่ยวหยากับฉันอยู่ด้วยกันตอนนั้นฉันรู้สึกเหลือเชื่อมาก ตอนนั้นฉันอายุเพียงสิบสี่ขวบและพี่สาวของฉันก็อายุยี่สิบเจ็ดขวบแล้ว อายุของเราไม่เหมาะสมจริงๆและคุณยังไม่รู้ความรู้สึกของฉันที่มีต่อเสี่ยวหยาอีกเหรอ ฉันสามารถโต้เถียงกับซวนซูได้โดยมีเหตุผลเท่านั้นในเวลานั้นเองที่เราย้ายออกจากลานด้านในด้วย ต่อมาซวนซูยอมตกลงในเรื่องระหว่างฉันกับเสี่ยวหยาเพราะวิทยาลัยเป็นหนี้ จนกระทั่งก่อนที่เขาจะเสียชีวิตซวนซูก็บอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้ง โดยขอให้ฉันทำตัวดีกับพี่สาวถ้าเป็นไปได้เขาบอกว่าเขาเสียใจกับพี่สาว ฉันก็ไปหาพี่สาวเหมือนกันและอยากอธิบายเรื่องนี้ให้เธอฟังให้ชัดเจน ในวิทยาลัยฉันไม่รู้ว่ารุ่นพี่ที่เก่งและอายุน้อยชอบเธอสักกี่คน ฉันไม่อยากเห็นความสุขตลอดชีวิตของเธอได้รับผลกระทบจากคำสาบานที่ไร้สาระ แต่พี่สาวดื้อมาก เธอบอกว่าฉันไม่ต้องการเธอแต่เธอไม่สามารถผิดสัญญาแล้วเดินจากไป พูดตามตรงแม้ว่าฉันไม่คิดว่าฉันทำอะไรผิด แต่ฉันก็ยังรู้สึกผิดต่อเธอ แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อให้เธอยอมแพ้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแม้ว่าเสี่ยวหยาจะมักจะไม่อยู่รอบตัวฉันอีกต่อไป แต่ฉันก็ยังไม่สามารถรองรับคนอื่นในใจได้ เมื่อมาถึงจุดนี้ใบหน้าของเป้ยเป้ยไม่เพียงแสดงให้เห็นความลำบากใจเท่านั้น แต่ยังแสดงความสับสนอีกด้วย หวังตงเอ๋อกล่าวว่าพี่ชายอาวุโส คุณประทับใจพี่สาวบ้างไหม เป้ยเป้ยพูดโดยไม่ลังเลแน่นอน เธอคือคนที่ปกป้องฉันตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันไม่เคยมีแม่เลยตั้งแต่เด็กพี่สาวก็เหมือนแม่และพี่สาวของฉันในใจฉัน นอกจากเจ้าตัวน้อยแล้ว เธอยังเป็นผู้หญิงที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับสองอีกด้วย อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบนั้นนะ ทำโดยไม่ทำร้ายเธอคุณสามารถทำให้เธอมีความสุขอีกครั้ง ภายใต้การจ้องมองที่คาดหวังของเป้ยเป้ยการแสดงออกของทุกคนก็เริ่มแปลกๆทีละคนจะทำลายมันได้อย่างไร ฮัวอีเฮาไอและพูดว่าพี่ชายดูสิ เราจะมีการแข่งขันในอีกสองวันคุณมีข้อเสนอแนะหรือไม่ เป้ยเป้ยมุมปากกระตุกและเมื่อเขามองไปที่คนอื่นๆพวกเขาทั้งหมดก็มองไปทางอื่นและพูดด้วยความโกรธเจ้าคนไม่ซื่อสัตย์ เหอชัยโทหัวเราะเบาๆและพูดว่ามันยากสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ซื่อสัตย์ที่จะจัดการกับงานบ้าน พี่ชายเราจะช่วยคุณเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร เป้ยเป้ยพูดอย่างช่วยไม่ได้เอาล่ะโอเคอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป อย่างไรก็ตามคุณต้องไม่กระจายข่าวออกไปมันเกี่ยวกับชื่อเสียงของพี่สาวคนโต อีเฮาบอกฉันหน่อย คุณมีแผนสำหรับการแข่งขันอย่างไร ฮัวอีเฮากล่าวว่าฉันยังไม่มีแผนเฉพาะเจาะจงฉันแค่มีไอเดียบางอย่าง ในการแข่งขันครั้งนี้เนื่องจากการมีส่วนร่วมของนิกายจึงมีทีมเข้าร่วมมากถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ทีม ในจำนวนนั้น สองสาม รอบแรกจะเป็นรอบคัดออกจนกว่าจะตัดสินรอบสุดท้าย สามสิบสอง อันดับแรกจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มณปัจจุบันทางผู้จัดยังไม่ได้บอกว่าการแข่งขันรอบน็อกเอาท์ครั้งก่อนจะเป็นอย่างไร เราไม่ใช่ทีมเริ่มต้นเมื่อเราเป็นตัวแทนของสำนักถังและจะไม่มีอคติใดๆในระบบการแข่งขัน เรายังไม่รู้ว่าเราจะพบกับทีมที่เข้าร่วมประเภทใดเมื่อเราพบกับผู้แข็งแกร่ง สำนักอื่นถือเป็นการทดสอบครั้งใหญ่สำหรับเรา ดังนั้นฉันคิดว่าเราต้องซ่อนความแข็งแกร่งของเราไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในรอบน็อกเอาท์ ซ่อนความแข็งแกร่งของคุณเป้ยเป้ยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งอีเฮ้าคำพูดของคุณไม่ขัดแย้งกันเหรอ คุณเพิ่งพูดถึงความสำคัญของรอบน็อกเอาท์ทำไมคุณต้องซ่อนความแข็งแกร่งของคุณอีกครั้ง ฮัวอีเฮ้ากล่าวว่าไม่มีความขัดแย้งที่ฉันหมายถึงคือเมื่อเราชนะได้เราควรซ่อนความแข็งแกร่งของเราไว้ให้มากที่สุด เมื่อเทียบกับเมื่อห้าปีที่แล้ว รูปร่างหน้าตาของเราเปลี่ยนไปมากจริงๆและมีเซสชั่นนี้ไม่ค่อยมีนิกายใดเข้าร่วม อันดับแรกเราสามารถใช้ทักษะการแต่งหน้าเพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเราเล็กน้อย เพื่อให้เราเป็นที่รู้จักจากผู้ที่คุ้นเคยกับเราในเซสชั่นที่แล้วหากคุณไม่รู้จักเรา อย่างน้อยคุณก็ทำไม่ได้ให้แน่ใจว่าเป็นพวกเราตราบใดที่คุณไม่โชคร้ายเกินไป โอกาสที่วิทยาลัยสุริยันจันทราเห็นก็ไม่สูงนัก เป้ยเป้ยตาเป็นประกายแล้วพูดว่านี่เป็นความคิดที่ดีคนส่วนใหญ่ที่ลงเล่นในรายการที่แล้วและประทับใจเราคือผู้เล่นสำรอง พวกเขากลายเป็นผู้เล่นหลักในครั้งนี้ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา ทุกคนเปลี่ยนไปมากด้วยการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย และการที่เราเป็นตัวแทนของสำนักถังทำให้มีผลในการซ่อนตัวที่ดีมาก สวีซานสือขมวดคิ้วและพูดว่ารูปลักษณ์สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่จิตวิญญาณการต่อสู้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อจิตวิญญาณการต่อสู้ของเราปรากฏขึ้นผู้คนจะไม่สามารถจดจำพวกมันได้หรือไม่ ฮัวอีเฮายิ้มอย่างลึกลับและพูดว่าแน่นอนว่าเราต้องการทำให้พวกเขาจำไม่ได้เท่าที่จะทำได้ การอภิปรายเรื่องยุทธวิธีกินเวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงและจบลงเพื่อให้เป้ยเป้ยได้พักผ่อนได้ดีขึ้น วันรุ่งขึ้นหัวอีห้าวและพันธมิตรอื่นๆได้จัดการอภิปรายและฝึกซ้อมหลายครั้งเพื่อกำหนดวิธีเล่นเกมเริ่มต้น ชั้นบนสุดของโรงแรมหมิงเย่ หวังชิวเอ๋อยืนเงียบๆบนระเบียงครึ่งวงกลมกว้างและมองเข้าไปในระยะไกล วิวจากตำแหน่งนี้ยอดเยี่ยมมากและคุณสามารถมองเห็นหมิงเย่ได้เกือบครึ่งหนึ่ง ชั้นบนสุดของโรงแรมหมิงเย่มีเพียงแปดห้อง เรียกได้ว่าเป็นวิลล่าลอยฟ้าที่หรูหราอย่างยิ่ง ว่ากันว่าการเข้าพักหนึ่งคืนมีค่าใช้จ่ายมากถึง สามพัน เหรียญทองวิญญาณ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าเป็นราคาที่สูงเสียดฟ้าอย่างแน่นอน อาจเป็นโรงแรมที่แพงที่สุดในทวีปด้วยซ้ำ สกายวิลล่าแต่ละหลังมีซุ้มโค้งคล้ายปลายปราสาทขนาดใหญ่ให้เข้าไปซึ่งประกอบด้วยห้องรับแขกห้องนั่งเล่น ห้องประชุมขนาดใหญ่ห้องนอนขนาดต่างๆ ยี่สิบ ห้องห้องออกกำลังกาย ห้องน้ำชาและสวนลอยฟ้าขนาดกว่า สองร้อย ตารางเมตร มีสระว่ายน้ำลอยฟ้าขนาด ยี่สิบ ตารางเมตรตั้งอยู่ใจกลางวิลล่าเหนือผืนน้ำสีฟ้ามีโดมแก้ว หากคุณว่ายน้ำในเวลากลางคืนแสงสีฟ้าอ่อนๆจะสว่างขึ้นรอบๆสนาม มองขึ้นไปก็เต็มไปด้วยดวงดาวเต็มท้องฟ้าความสวยก็ทำให้ใครๆหลงไหลได้ นอกจากนี้ยังมีเวทีศิลปะการต่อสู้ขนาดเล็กในวิลล่าที่สร้างขึ้นด้วยวัสดุพิเศษ และระบบป้องกันอุปกรณ์นำทางวิญญาณ ซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีด้วยทักษะวิญญาณส่วนใหญ่ที่เจ็ดวงแหวนและระดับต่ำกว่า เมื่อพวกเขาเช็คอินวิลล่าแห่งนี้ครั้งแรกทุกคนในทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็ถูกย้าย แม้แต่ไต้หาปินลูกชายของดยุกก็ยังได้เข้าพักในโรงแรมหรูหราแห่งนี้เป็นครั้งแรก ยี่สิบ ห้องก็เพียงพอสำหรับทีมงานที่มีสมาชิกเพียงสิบคนเท่านั้น อาหารประจำวันสามารถปรับแต่งได้และทางโรงแรมจัดให้ฟรี นี่คือบริการและการกำหนดค่าที่ยอดเยี่ยมของทีมที่เข้าร่วมในปีนี้ มีเพียงแปดทีมที่เข้าร่วมเท่านั้นที่สามารถสนุกได้ทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์พักที่ห้องที่หนึ่ง ในเรื่องนี้จักรวรรดิสุริยันจันทราดูต้อนรับมากวิลล่าแห่งนี้ไม่เพียงแต่หรูหราที่สุดเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ว่าพวกเขาเป็นทีมแชมป์สุดท้ายอีกด้วย เมื่อหันกลับมาหวังชิวเอ๋มองไปที่พื้นที่อันหรูหราและกว้างขวางพร้อมร่องรอยของความสับสนในดวงตาของเธอ และพูดกับตัวเองว่า นี่คือสิ่งที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์มอบให้ฉันใช่ไหม นี่คือสิ่งที่พวกเขาต่อสู้เพื่อในการแข่งขันครั้งล่าสุดหรือไม่ ใช่ถูกต้องหากไม่มีผลงานที่สมบูรณ์แบบในการแข่งขันครั้งล่าสุด มันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเราที่จะอยู่ที่นี่อันที่จริงพวกเขามีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะอยู่ที่นี่ มากกว่าห้องเล็กๆที่น่ารำคาญด้านล่างที่จางเล่อเสวียนเข้ามา ไม่ไกลนักเขาถือแก้วไวน์แดงบางๆไว้ในมือแต่ข้างในนั้นมีไวน์ขาวสีอำพัน กลิ่นหอมจางๆดังก้องอยู่ที่ปากถ้วยแต่ไม่ล้นนี่คือไวน์ชั้นเลิศที่ผลิตโดยหอการค้าในจักรวรรดิเทียน อยากดื่มไหมจางเล่อเสวียนพูดอย่างใจเย็น หวังชิวเอ๋อส่ายหัวและพูดว่าฉันไม่ต้องการให้สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อความตั้งใจของฉัน จางเล่อเสวียนจิบไวน์ขาวในแก้วไวน์ที่มีรสเปรี้ยวเล็กน้อยเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของผลไม้ และรสพลัมดงอ่อนๆก็ช่วยเพิ่มรสชาติที่ค้างอยู่ในคอได้ยาวนาน บางครั้งคุณต้องเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายตัวเอง วิญญาณของคุณตึงเครียดเกินไป ฉันเคยเป็นเหมือนคุณมาระยะหนึ่งแล้วแต่แล้วฉันก็พบว่ามันไม่ได้ผลและมีผลข้างเคียงต่อการฝึกฝนของฉันเอง คุณยังดีกว่าฉันตอนนี้ ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปคุณอาจจะมีปัญหา ฉันไม่ได้ทำหวังชิวเอ๋อพูดอย่างเย็นชา